ศูนย์ความเป็นเลิศด้านมะเร็งวิทยาร่วมกับเทศบาลเมืองจันทบุรีจัดงานเกี่ยวกับโรคมะเร็งเต้านมค่ะ เมื่อเย็นวันนี้ที่ลานเต้นแอโรบิกสี่แยกหน้าธนาคารกรุงเทพ ศูนย์ความเป็นเลิศด้านมะเร็งวิทยาได้ร่วมกับเทศบาลเมืองจันทบุรี จัดกิจกรรมเกี่ยวกับวันมะเร็งโลก โดยมีนายวรวิทย์ภูลสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรี เป็นประธานกล่าวเปิดกิจกรรม ท่ามกลางเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองจันทบุรี อาสาสมัครสาธารณสุขเทศบาลเมืองจันทบุรี และประชาชนได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้เป็นจำนวนมาก ทั้งนี้เนื่องด้วยมะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งที่พบมากในสตรีเป็นอันดับที่หนึ่งของประเทศไทยและของจังหวัดจันทบุรี อีกทั้งมะเร็งเต้านมถือเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับที่สองของจังหวัดจันทบุรี ซึ่งมีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆ สาเหตุหนึ่งที่พบคือผู้ป่วยมาตรวจรักษาเมื่อระยะที่สามและสี่ของโรค จึงทำให้โอกาสหายขาดของโรคนี้ลดน้อยลงตามลำดับ สำหรับโรคมะเร็งเต้านมถ้าได้รับการฝึกทักษะก็สามารถที่จะตรวจคลำพบด้วยตนเองได้ ดังนั้นสตรีควรตรวจเต้านมอย่างสม่ำเสมอเดือนละหนึ่งครั้ง เพราะด้วยมะเร็งเต้านมถือเป็นหนึ่งในมะเร็งที่รักษาให้หายขาดได้ ถ้าตรวจพบเร็ว